สวัสดีครับพบกับช่องหนูนาฟาร์มนะครับวันนี้มีคนมาเยี่ยมฟาร์มผมนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเครือข่ายเดียวกันเนี่ยครับก็มาเยี่ยมชมกันนะครับแล้วก็เนี่ยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ฉัตรครับผม อ่า บ้านพอดีฟาร์มหนูนา
ครับผม
เนาะ มาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอีกฟาร์มนึงนะครับที่ เขาจะบุกตลาดหนูเนื้อนะครับนี่ครับคือการเลี้ยงหนู นะครับผมบอกว่า
พันธมิตร
พันธมิตรนะครับอันนี้
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยพี่ชื่อฟาร์มอะไร
ครับเออเป็นฟาร์มหนูนาบ้านนาหุบนะครับนะเป็นเป็นฟาร์มหนูเนื้อครับ
อ่า หนูเนื้อนะครับพี่เขาอยากทำตลาดหนูเนื้อนะครับแต่ท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้ๆเนาะ
อืมใช่ครับ
ที่อยากจะขายหนูเนื้อหรือยังไงก็ลอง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 ติดต่อพี่ดู
ครับ
เนาะลองลองติดต่อเผื่อ อ่าพอใจขาย ก็ขายนะครับ
อืม
ไม่พอใจไม่ขายก็ไม่ต้องขายนะครับเนาะดูอ่าครับแล้วแต่ราคานะครับความความชอบนะครับพี่ทิ้งเบอร์โทรให้หน่อยเนาะ
ครับสนุกสนานกันอยู่ อ่าครับศูนย์เก้าศูนย์ครับสี่ห้าหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ครับอันนี้เบอร์ผมโทรมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
โอ โอเคครับ ชื่ออะไรพี่
ครับปาร์คครับ
ปาร์คเนาะ
ครับฟาร์มหนูบ้านนาหุบครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวก็ทิ้งไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาพี่เขาชมฟาร์มด้วย
อืม
มันมันมันรกเนาะหนึ่งต่อสามแล้วมันอัด
ถ้าออกทุกตัวก็เยอะ
แอด โอ้โหอัดอัดมากนะครับอึดอัดนะครับ
อืม
แต่นี่ก็
หนึ่งต่อสามดีดี
ใช่ อาจจะอันอันอันนี้พ่อพ่อเขาตายนะครับเหลือแต่ลูกนะครับ เหลือแต่ลูก
สมบูรณ์ดีมากเลยโอ้โห
ครับ
อ้วนดีจังเลย
อันนี้ผมก็จะเลี้ยงแบบเป็นเป็นหัวอาหารอะไรอย่างเงี้ยกลางแจ้งอย่างเงี้ยเลยพี่เลี้ยง
อืมสุดยอดพี่
อืม
อันนี้ปลั๊กเอาไว้ทำแบบนี้ก็ได้ที่
นี่
อืม
แบบว่า
นี่ระบายอากาศ
เพื่อเพื่อให้ลมเข้านะพี่นะ
ใช่
นี่
ก็ก็ก็เป็นลักษณะนี้
เป็นเคล็ดลับ นี่นะ
นะครับตอนนี้พี่เขาก็มาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับก็เป็นเครือข่ายนะครับผมก็
เป็นเป็นพันธมิตรกันพี่
ใช่พันธมิตร
จับพันธมิตรกันแล้ว
ฝากติดตามนะครับ ผมเชื่อว่าบางทีอยู่คนเดียวโดดๆมันมันมัน
มันเหงาเนอะพี่
มันเหงา นะครับมันเหงา
ของไม่พอก็ไม่รู้จะวิ่งหาใคร่
ใช แล้วก็ ของไม่พอไม่รู้จะวิ่งหาใครนะครับแล้วก็อีกอย่างก็เราช่วยในการขายหนูด้วยนะครับแต่ผมก็เห็นหลายฟาร์มนะครับ อ่ะเมื่อวาน เมื่อวานผมไปที่ เอ่อหนองกดมาเอ้ยหนองกดหรืออะไรตรงที่ หลังหลังเขาเรียกว่าหลังอะไรนะหลังไก่อะไรเนี่ย เห็นลุงเขาเลี้ยงเลี้ยงหนูอยู่
หนองว่าป่ะ
ไม่ไม่ใช่อยู่ตรงนี้หนองเพียงพวยนะหนองเพียงพวยใช่ใช่
อ๋อไปโอ้ หนองเป็นพวย ไหน
แล้ว
โอ้โหไม่เห็นลูก
ผมเห็นบ่อเขาเห็นบ่อ ผมก็เข้าไปดูเอ้าลุงทำไมเลิกเลี้ยงเขาบอกว่า หนึ่งคือเขาผสมพันธุ์ไม่ไม่ค่อยออกลูกเรื่องไงแล้วก็โดนหนูกัดก็เลยเลิกเลิกเลิกเลี้ยงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งต้นใหม่วันนั้นเมื่อวานเมื่อวานผมเข้าไปคุยเขา
เจอแม่พันธุ์มันเลย
ได้ได้ไม่คุ้ม
ใช่
ออกมากินก็เสียเวลาอีกเป็นเดือน
ใช่ใช่ คือคือเลี้ยงเลี้ยงหนูเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าต้องผลิตลูกให้ได้เท่านั้น
ใช่
ถึงใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไว้ที่หลังเลย
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เกี่ยว
เออใหญ่ไม่ใหญ่ยังไม่เกี่ยวครับอยู่เทคนิค
ลูกเยอะให้ได้ผลผลิตอย่างเนี้ย
ใช่อย่างฟาร์มพิชัดเนี่ยออกออกลูกได้เยอะช่วงนั้นอ่ะ
ออกเยอะจริงช่วงช่วงช่วงหน้าหนาวเนี่ยออกเยอะ
<laughs> ออกเยอะ ใช่
รอดูหน้าฝนว่าจะเยอะไหม
ไดโนเสาร์ชัด
ใช่ของ
<laughs> ยังไม่ไอ้นี่เดี๋ยว
ใช่ของผมตอนนี้ก็ ยัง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 ชะงักอยู่
ๆไดโนเสาร์ชัดๆเลยนะ
นะฮะอันนี้อ้วนเกินไปพี่
ครับ
หนูอ้วนเกินไป มันอ้วนแล้วมัน
สงสัยต้องทำวงล้อลดน้ำหนักให้แล้วเนี่ยเอาแบบหนู
ติดยาก <laughs> เนาะ
ออกกำลังกาย
โอ้อ้วนแล้วไม่ทำงานนะพี่เนาะ
ไม่ทำงานพี่อ้วนกินมากเกินไปไม่ทำงาน อ่าครับก็ วันนี้พามาดูฟาร์มนะครับเนาะแล้วก็เป็นแนวทางนะครับในการจับกลุ่มการเลี้ยงหนูนานะครับ ก็ท่านใดที่สนใจ นะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube หนูนาปัญญาฟาร์มให้ผมด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะครับ ทำกันทำลงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคุยกับพี่เขาก่อนนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ